พร้อมไหมคะจะจับเวลาแล้วนะ
ทีมคุณหญิงนะฮะนำทีมเดียวคุณหญิง
หมวดสัตว์
โอ้โห
Animal กัปตันหนูต้องทำท่าสัตว์
Animal
ทำได้ไหมลูกทำได้อยู่แล้ว
这是比动作啊，比动作，猜动物。
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมไหมกัปตันเข้าใจกติกาแล้วนะฮะ
เดี๋ยวกัปตันได้อย่างเดียว
คุณหญิงเข้าใจกติกาหรือยังเอ่ยเข้าใจแล้ว
ก็คือช่วยกันช่วยกันตอบ
ช่วยกันตอบได้เลยนะฮะอย่าหลบนะฮะขึ้นมาได้เลยนะครับด้านหน้า
ขึ้นมาจะได้ช่วยกันตอบ พร้อมนะ
สั่นทำไมรู้
อ๋อโอเคให้ตอบทีละคนนะใครตอบไม่ได้ให้วนไปต่อหลังแล้วก็ให้คนต่อไปตอบ
อ๋อ คือต่อแถววนไปเรื่อยๆนะครับโอเค
โอเค จับเวลา 2 นาทีนะคะถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมนะฮะ
5 4 3 2เริ่มค่ะ
ไปครับ อ๋อช่วยนับด้วยนะว่าได้กี่คำแล้ว
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
โอ้ยเก่งมากเลยอะ โอ้ยเก่งอะ
ปูถูกต้อง
อุ้ย ตอบได้ไงอะ
กบถูกต้อง
โอ้ ยเก่งไปเปล่า ฟาว
เอาไปเปลี่ยนคำ
เอามาเปลี่ยนคำ
อุ้ยคำนี้ยาก
โอ้โห
กัปตัน
เฮ้ย
ผิ
ตัวอะไรอะ
ด
เอาแล้วเอาแล้ว
ผ่านไหมผ่านไหม
โอ้ แหมตัวเองทำเหมือนไม่รู้มาอยู่น่ะ ทำเป็นไม่รู้
เป็นถูกต้อง
โอ้โห ชัดเจนเวลาทำเวลาได้ดีครับ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
ทำต่อทำต่อทำต่อ ช้างถูกต้อง
ช้างถูกต้องฮะ
เอาไว้ เพนกวินถูกต้อง
ถูกต้อง
สิงโตบ้าอะไร มีถูกต้อง
หลังๆเริ่มไม่เหมือนกันแล้วอะ
เอาพูด
ฟาวไม่มีเสียงห้ามออกเสียงฟาวครับเอาใหม่
โอ้คำนี้
ขอข้ามครับข้ามก่อน
กัปตันใบไม่ได้ยากเกิน
ครบ2 นาทีนะฮะ10 วิสุดท้ายครับช่วยเขาดาวหน่อยแล้ว 10 ไปเลย
ข้าม
3
ไก่ถูกต้อง หมดเวลา
ไก่ได้นะฮะโอเค
ไม่ตาย
กัปตัน
กัปตันเดี๋ยวนะเคลียร์กับกัปตันต่อยปากพี่
ไปเรียนมวยไทยมาจากไหน
กัปตันพี่ทำอะไรให้กัปตัน
อ่ะทีมนี้นะฮะทีมที่หนึ่งได้ไปทั้งหมดกี่คะแนนครับ
กี่คำคะ
ยังไม่บอกเนาะยังไม่บอกเนาะได้กี่คะแนนเนาะยังไม่บอกนะฮะ
หมวดต่อไปหมวด อะไรนะผลไม่ใช่ผลไม้หรืออะไร หมวดกีฬานะคะ
กีฬาพร้อมนะฮะทีมที่สองพร้อมนะครับ ถ้าพร้อม แล้ว กัปตันพร้อมนะ5 4 3 2เริ่มครับ
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
ช่วยเฉลยด้วยค่ะวูดดี้อ่ะ
篮球。
ถูกไหมวูดดี้
ถูก ว่ายน้ำถูกต้องครับ คำต่อไป อะไรวะ อะไรอ่ะ
เทควันโด ไทยอ่ะ
ไม่ใช่จ้ะ
มวยไทย
ข้ามนะครับขอข้ามนะฮะจุดนี้
เตะบอลฟุตบอล
ฟุตบอลถูกต้องฮะ
乒乓球。
ปิงปองถูกต้องครับต่อไปเลย
保龄球。
เปตองถูกต้องครับ สุดยอดเก่งมาก สนุกเกอร์ถูกต้องฮะโอ้โห
โบลิ่งค่ะ
โบลิ่งถูกต้อง
ธนู
ยิงธนูถูกต้องฮะ
อะไรวะ
骑马骑马骑马。
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
ขี่ม้าถูกต้อง
ขี่ม้าถูกต้องจ้า
那个铁饼。
เบสบอลไม่ใช่ครับ
网球，网球。
แบดมินตันไม่ใช่ฮะ
网球，网球，网球，tennis。
เทนนิสถูกต้องฮะ
เทนนิสถูกต้อง
โอ้ทำเวลาได้ดีนะฮะต่อเลยครับ
วิ่ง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 แข่ง
ยังฮะยังฮะใกล้เคียงใกล้เคียงครับวิ่งอะไรฮะ
วิ่งผลัด
วิ่งผลัดถูกต้องครับ
โอเค
ต่อไปเลย ยกน้ำหนักถูกต้อง เฮ้ยชอบอ่ะชอบยกน้ำหนักอ่ะ
ยิงปืน
ยิงปืนถูกต้อง
ยิงปืนถูกต้องฮะ
哦，跳舞跳跳舞跳舞。
เต้นลีลา
ลีลาถูกต้องฮะ โอ้โหทำเวลาได้ดีมาก
叫什么？高尔夫球。
กอล์ฟ
กอล์ฟถูกต้องฮะเหลือเวลาเท่าไหร่ครับพี่
โอเค 10 วิค่ะ
10 วินาทีสุดท้ายเขาดาวมาเลย10วินาทีสุดท้ายไป
เรือ
5 4
รีเซิร์ฟ
4 วิงเซิร์ฟ
รีเซิร์ฟ เรือใบ
เรือใบถูกต้องฮะ
เรือไป หมดเวลา
ทันไหมเรือใบทันไหม เรือใบไม่ทันนะฮะไม่เป็นไรเรือใบไม่ทัน
โอเค โอ้โห
ไม่เป็นไรนะฮะ
อะไรนะกับขี่ม้าอะไรขี่ม้ายังไง น่ารักอ่ะอัพเพนกวินหน่อยเพนกวินเพนกวิน
ลีลาลีลาหน่อยลีลาลีลาลีลา
ลีลาลีลา
เลิศ
ให้ทำอะไรก็ทำ
เป็นเกมใบ้คำเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมแรกนะฮะโอ้โห
ใครได้เยอะกว่า เดี๋ยวนับแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวขออนุญาตนับนิดนึงนะฮะ
กัปตันเหนื่อยไหมอ่ะ ไม่เหนื่อยสนุกเนาะ
แฮปปี้
คำไหนยากสุด คำไหนยากสุดเอาหมวดสัตว์ก่อน
คำไหนยากสุด
มดจะใบยังไงอ่ะ
มันจะใบ้ยังไงวะ
โอ้ มีคำหนึ่งอ่ะจระเข้อ่ะ
อ๋อว่าอย่างนี้เขาบอกให้ว่าเดี๋ยวเขาก็หาว่าเป็นวัวอีก
จะใบยังไงเนี่ย และกีฬาอะไรยากสุด กีฬาง่ายเนาะ ใบง่ายเนาะใบง่ายง่ายโอเค อ่ะเดี๋ยวดูกันว่าทีมพุดดี้หรือว่าทีมแพมมี่ใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ
ครับ ใช่แล้วนะฮะทีมที่1นะฮะทีมวูดี้นะฮะได้ไปทั้งหมด10คำ10คะแน
เย
น
้
ส่วนทีมที่2นะฮะโอ้โหตามกันมาติดๆเลยทีเดียวโอ้โหทีมที่2ทีมแบบนี้นะฮะได้ไปทั้งหมด16 คะแนนครับโอ้โห16คำด้วยกัน
โอ้ คนใบ้ก็เก่งคนทายก็เก่งนะ
ใช่แล้วนะฮะโอ้โห แต่ละคนนี้แบบสุดยอดจริงๆเลย
โอเค เดี๋ยวเราก็มีรางวัลนะคะให้กับทั้งทีมชนะแล้วก็ทีมที่ไม่ชนะนะคะ
ใช่แล้วนะฮะ
เดี๋ยวให้ทีมที่ไม่ชนะก่อนค่ะได้ถ่ายรูป group shot กับน้องกัปตันนะคะ
ใช่นะฮะทีมที่ไม่ชนะนะฮะได้ถ่ายรูปรวมกับกัปตันนั่นเองขออนุญาตนะทีมที่ชนะ
เชิญเลยเอาทีมที่ไม่ชนะก่อนนะคะ
ทีมที่1เดี๋ยวถ่ายรูปกับกัปตันก่อนเลย นะฮะ
รูปกลุ่มค่ะ
กลุ่มก่อน ผู้ชนะจะได้ถ่ายรูปเดี่ยวนะฮะแต่ว่าคนที่ไม่ชนะเราเนี่ยขออนุญาตเป็นกลุ่มรวม
เราหลบมาก่อนเรามาทางนี้ก่อน ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมีเกมอีกเยอะเลย
น่ะ
จะกินกับตันอยู่แล้วเนี่ย
จะกลืนกินไปทั้งตัว
โอเค
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กับทีมที่1ด้วยครับ
ทีม ผู้ชนะนะคะจะได้ถ่ายรูปคู่นะคะกับน้องกัปตันนะคะ แล้วก็พร้อมกับ
เริ่มต้น
โปสการ์ดที่มีลายเซ็นน้องกัปตันให้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วคร
โอัเค
บ